ประเด็นต่อมาครับ แม้ว่าเราจะใช้คำสั่ง ping www dot facebook dot com นะครับ แล้วนะครับพบว่าเราสามารถแปลงชื่อ Facebook เป็น ไอ พี address ได้นะครับ แต่เราก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าเว็บแล้วก็พิมพ์ เฟซบุ๊ก ดอท คอม ได้อย่างถูกต้องเนี่ยนะครับ และก็สามารถเข้าเน็ตได้เนี่ยคำถามคือปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไรได้อีกครับ ในบางเครือข่ายนั้นครับจะมีอีกเซิร์ฟเวอร์อีกตัวหนึ่งครับที่ช่วยหรือที่ใช้สำหรับในการเพิ่มประสิทธิภาพ และก็ตรวจสอบทางด้านความมั่นคงของระบบเครือข่ายของที่เครือข่ายนั้นๆครับ เราเรียกนะครับเซิร์ฟเวอร์ตัวนั้นว่า Web Proxy หรือ Print Proxy Server ครับ ตัว Proxy Server หลาย ๆ ที่จะเจอปัญหาครับว่าเวลาเวลาคุณเอาคอมพิวเตอร์ของคุณไปเชื่อมต่อกับเครือข่ายใดๆก็ตามครับ คุณสามารถเชื่อมต่อได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำการเชื่อมต่อไปยังอินเทอร์เน็ตภายนอก คุณเองไม่สามารถที่จะใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ครับด้วยเหตุผลต่างๆนานา เพราะฉะนั้นครับมาดูตัวอย่างนี้นะครับ ไปที่ Control Panel เหมือนเดิมครับ ที่ Control Panel นี้ครับ ถ้าหากว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณนั้นจำเป็นที่จะต้องเชื่อมต่อเครือข่ายโดยใช้ Proxy ร่วมด้วยนะครับ เราจำเป็นต้องไป set up นะครับตัว Proxy ของระบบของคุณก็คือไปที่ Ethernet นะครับ Network Ethernet เหมือนเดิมครับ แต่คราวนี้ครับให้คุณเลือกที่ Internet Option นะครับ หลังจากที่คุณได้เลือก Internet Option ไปแล้วครับ ให้มันจะแสดง Dialog ที่เรียกว่า Internet Property ขึ้นมา ให้เราทำการเลือก Connection นะครับ แล้วก็ LAN Setting ครับ ต่อมาครับ คุณจำเป็นที่จะต้อง set up ตัว Proxy ของระบบคอมพิวเตอร์ของคุณก่อนว่า คุณจะต้องถามผู้ดูแลระบบครับว่าแล้ว Proxy ขององค์กรของคุณนั้นชื่อเครื่องอะไรหรือ ไอ พี address อะไรครับสำหรับที่วลัยลักษณ์ครับ ก็คือนี่คือหมายเลขนะครับ หรือเป็นชื่อของตัว Proxy Server นะครับ และนะครับจะต้องระบุหมายเลขพอร์ตลงไปนะครับ ข้อมูล สอง ช่องนี้เราจะต้องถามจากผู้ดูแลระบบครับว่า Proxy Server ชื่ออะไร แล้วก็พอร์ตเบอร์อะไร หลังจากนั้นครับคุณกดปุ่มโอเคนะครับ เพื่อปิด เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาครับ เมื่อคุณต้องการเข้าเว็บครับ ดับเบิลยู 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 นะครับ facebook นะครับ com ต้องการออกเน็ตนอก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเว็บไซต์ครับ หรือตัวเว็บเบราว์เซอร์ตัวนี้จะทำการ pop up นะครับ ตัวหน้าจอล็อกอินขึ้นมาหนึ่งหน้าจอครับ เพื่อให้เราป้อน username และ password เพราะว่า proxy ของหลาย ๆ แห่งแต่ละองค์กรนั้นครับ เขาจะต้องทำการตรวจสอบสิทธิ์ในการเข้าถึงก่อนว่า คุณมีสิทธิ์จะเข้าถึงตัวเครือข่ายตัวนั้นหรือไม่ครับ อาจารย์ก็ระบุชื่อนะครับ username password ลงไปนะครับ หลังจากนั้นกดปุ่ม login นะครับ เราก็สามารถจะเชื่อมต่อไปยังอินเทอร์เน็ตภายนอกได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งครับที่ทางคอมพิวเตอร์ของเราไม่สามารถจะเชื่อมต่อตัวระบบ network ภายนอกได้นะครับ